ครับสวัสดีครับ ก็มื้อนี้ก็สิมารีวิวเส้นทาง นะครับบ้านไผ่ บ้านไผ่บรบือ นะครับบ้านไผ่บรบือ ว่าสิมีความสวยงามส่ำใด นะครับ ก็เส้นทางบ้านไผ่บรบือนี่ก็ ถือว่าเป็นเส้นทางหนึ่งเนาะครับที่ ที่ดี นะครับดีมากๆเลยดีมาแต่โดนแล้ว นะครับดีมาแต่โดนแล้ว เขาเฮ็ดแล้วมาแต่โดนแล้วเป็นสี่เลนมาแต่โดนแล้ว ทางหลวงหมายเลขยี่สิบสาม นะครับเส้นนี้ สี่เลนมาแต่โดน นะครับแต่ก็เฮ็ดแล้วไว้ก็เขาก็เฮ็ดตั้งกล้องจับความเร็วไว้นะครับแถวนี้เผื่อว่าได้ อย่าใส่ความเร็วเกิน นะครับ เบิ่งป้ายพยายามเบิ่งป้าย ถ้าหม้องใดมีป้ายเตือนน่ะลดความเร็วลง นะอยู่ไสคือกันเนาะครับพี่น้องซุมื้อนี้ ตำรวจเขาหากินซึ่งๆหน้าบ่ได้แล้วซุมื้อนี้เขาต้องหากินแบบลับหลัง ใบสั่งก็โคตรปรับแพงนะครับซุมื้อนี้ บ่คือแต่เก่าเป็นเท่าสองเท่าสามเท่าว่าไป เนาะ นั่งลี่อยู่ในพุ่นน่ะ นั่งลี่อยู่ในห้องแอร์พุ่นนะครับจับเฮาเสย <laughs> แน่นอนลีเด้ บ่คือแตะกี้เด้แตะกี้มายืนโบกเฮาตากแดด ซุมื้อบ่มีทาง นั่งลี่ในห้องแอร์จับเสย
เจ้าก็ร้อนเนาะ
เอาใบสั่งส่งไปฮอดบ้านเฮาเสยปฏิเสธก็บ่ได้ขอก็บ่ได้ นะครับซุมื้อนี้เพราะฉะนั้นฝากผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับพยายาม บ่อยากเสียค่าปรับบ่อยากได้ใบสั่ง ก็พยายามเบิ่งป้ายนะครับขี่รถสังเกต ให้สังเกตป้ายเพราะสิมีป้ายเตือนก่อนนะครับ ว่ากำหนดความเร็วเท่าใด
เอามีว่ามัน ว่ามันจ่อยตะลิตน
นะครับจะสแลนเทเลอร์ทะล่า ฟังฟ้าฟังไฟนะครับ เงินเสียค่าปรับเอามาเฮ็ดอย่างอื่นได้ตั้งบักหลายซุมื้อ บ่ต้องให้หัวมัน เหลืออีกแค่ยี่สิบกว่าโลนะครับช่วงนี้สิฮอด บรบือ ก็แล่นจั่งซี้ล่ะเก้าสิบเก้า นะครับ ความเร็วเก้าสิบเก้าคงที่ บ่เกิน บ่เกินนี่บ่ต่ำกว่านี้ เส้นทางสวยงามนะครับดีดีมากๆเลยพี่น้อง อีกหกกิโลก็ฮอดกุดลังแล้ว เริ่มเข้าเขตกุดลังเนี่ยเริ่มจะมีการจับความเร็วกัน สมัยก่อน เอาเด็กน้อยเอาตำรวจมานั่งอยู่นำข้างทางมาจอดรถอยู่ข้างทางเนี่ย ทำท่าใส่กล้องส่องเฮาล่ะคันใดแล่นสิเร็วๆนี่ก็ ว่าบอกกัน ทะเบียนนั่นทะเบียนนี่ ซุมื้อนี้บ่มีแล้ว ซุมื้อเบิดแล้ว ใส่กล้องแทน ครับเข้าใจอยู่หากินลำบากขึ้นล่ะ เฮาก็อย่าเฮ็ดผิดนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดผิดมื้อใดก็ เป็นเหยื่อเขามื้อนั้น
เขาเจ้าก็เป็นห่วงนั่นล่ะ ขับรถไวหนึ่ง
เป็นห่วงอยู่คนเฮาใหญ่ปานนี้มันรู้จักอยู่ดอกว่า
ไม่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 บางครั้ง
หม้องใดสิใช้สมควรใช้ความเร็วเท่าใดห่าเที่ยฟ้าวก็สิบ่ให้เร็วติ
เอออัน อันนั้น เป็นแบบว่าอีกแบบหนึ่ง
ฟ้าวบ่ให้เร็วติ
ไม่ใช่
เอา
บางครั้งวัยรุ่นขับเส้นถนนเส้นนี้เขาบ่ได้แบ่งแยกวัยรุ่นห้ามขับ
สมมุติว่าปวดฉี่ฉี่แตกให้ส่งอยู่นี่ฟ้าวแล้วในปั๊มน้ำมันนี่ เห็นใจบ่ตำรวจเคยเห็นใจบ่
ตำรวจบ่เห็นใจ
จับเขาอยู่ติ ก็ต้องถามหาเหตุผลเขาเหตุผลคุณคืออะไรทำไมคุณถึงขับเร็วผมปวดฉี่ครับ
ตำรวจบ่เห็นใจ เออ
ฉี่สิแตกใส่ส่ง
ก็ก็เพราะว่าก็เพราะว่าเขาบ่ได้ออกมาอยู่นี่เออเขาก็เป็นห่วงเขา
เออ อันนี้น่าเห็นใจนะ
เออเขาก็แบบว่าคิดว่าตั้งแต่แบบว่าลดการ
ปวดเหี่ยวสิเหี่ยวสิเหี่ยวให้สงสิ
เป็นการลดอุบัติเหตุเป็นการลดอุบัติเหตุเออความคิดของเขาเจ้า
ก็ต้องฟ้าว เหี่ยวข้างทางก็บ่ได้เด้ซุมื้อนี่ บ่คือแต่ก่อนแล้ว
เขาเจ้าก็มองไปตั้งแต่ในใน มุมที่แบบว่าเออ ดีๆนั่นล่ะลดอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุมาก็สิบ่ได้ปะทะกันแรงเพราะว่าเราแล่นค่อยความเสียหายก็สิเกิดขึ้นได้น้อย เพราะว่าแล่นแรงก็สิประมาณนี้ล่ะ
อุบัติเหตุจากความเร็วนี่ส่วนมากสิบ่ค่อยหลายเท่าอุบัติเหตุจากความเมา
ก็นั่นแหละ
เนาะ ความเมาซะส่วนหลาย
เมานั่นล่ะมันก็เลยขับเร็วก็นั่นแหละมันก็
คันคนอยู่ในสภาพปกติ
ก็อันเดียวกัน นั่นล่ะเขาเจ้าก็เลยตีรวมๆไว้
สติสัมปชัญญะครบนี่ขี่เร็วเนี่ยก็ บ่มีไผกล้าขี่รถชนกันดอก
นั่นล่ะเขาก็เลยเฮ็ดไว้
ประเภทซุมว่าเก่งๆนี่ขี่เหยียบคอเหยียบคอมันบ่กล้าดอก เว้าซื่อๆ นะครับ
มันอันเดียวกันกับที่ว่าเขาเฮ็ด แท่งแบรีเออร์
นั่นจับความเร็วแล้วเห็นปะ ลากๆเลยกล้อง เต็มอยู่ เนี่ยคือหมองกล้องจับความเร็วพี่น้อง ว่าป้ายมันเตือนก่อนนะแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงว่าคั่น ให้สังเกตเบิ่งป้ายเตือน มีป้ายเตือนแล้วแม่นเลย
ทางนี้เขาเจ้าปลูกอ้อยอยู่แต่บ่หลายคือปลูกมันนะมันเดี๋ยวมันสองข้างทางสุภาพ
อืมมีแต่มันหลาย ธรรมดา
ใกล้โรงแป้ง
เนี่ยฝั่งขวาเราก็อยู่หม้องนี้เลย
อยู่ใกล้โรงแป้งแม่นบ่
อืม
เจ้าปลูกมัน
ฝั่งขวาก็มี เนาะ อยู่กมที่เก้าก่อนสิฮอดบรบือพี่น้อง กล้องจับความเร็วเด้อ มีทั้งทางซ้ายทั้งขวา มาจากบรบือนี่เก้ากิโล ระวังอย่าใส่ความเร็วเกิน เขาสิมีป้ายเตือนอยู่เนาะแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง คือผมบอกล่ะถ้าเราบ่เฮ็ดผิดบ่เกิน มีผู้ใดเขาเฮ็ดหยังเราได้ พงโพด บ้านพงโพด เนี่ยเขาเริ่มเข้าเขตบรบือ สังเกตง่ายๆกันเข้าเขตบรบือพี่น้อง มันแก้วสะเพาสองข้างทางเนี่ย บ้านเขาเอิ้นมันเผามันเผานี่ เนาะมันแก้วสะเพา ตะเภาของสะเพานี่ล่ะ บ่รู้คือกัน เคยเอิ้นจังจังซี่ นะครับสองข้างทางนี่เต็มเลยครับ แต่ก่อนนี่สิมีแต่มันแก้ว มันตะเภาล้วนๆช่วงหลังก็พัฒนาขึ้นมาเอาหมักโม่หมักแตง หมักอื้อ แคนตาลูป นะครับมาวางขายนำให้มันหลากหลาย นะครับเพื่อที่สิได้ ดึงดูด คนสนใจนะครับลงไปเลือกซื้อ เนาะ อันนี้เรื่อง มันแก้ว บรบือเนี่ยก็ขึ้นชื่อลือซ่า นะครับ ชื่อลือซ่ามาโดนแล้วมันแก้วบรบือเนี่ย แหล่งใหญ่ๆก็อยู่บรบือนี่ล่ะ นะครับเห็นไปขายนำข้างทางหม้องใดไกลๆนี่ เอาไปจากบรบือทั้งหมด นะครับ มันแก้วนี่สิเก็บได้โดนก็บัวหิมะพี่น้อง บัวหิมะนี่เก็บได้บ่โดน บ่น่าสิได้เกินสองอาทิตย์บัวหิมะนี่ อยากฟ้าวแล้ว นะครับอยากฟ้าวอยากเหี่ยวแล้วบัวหิมะ ตีไปบ่เกินยี่สิบมื้อไป กินบ่ได้เลยล่ะ บัวหิมะนี่ ถึงยี่สิบมื้อ ป่านมันเผาเก็บไว้โดน อาทิตย์สองอาทิตย์นี่แห้งแซ่บเนาะครับแห้งหวาน ยังกินได้คือเก่า เกียรติเบิ่งสองข้างทางมีแต่มันแก้วมันเผา เนี่ยคือ บรบือ นะครับ มันแก้วบรบือเห็นปะ บรบือนี่ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่พอสมควรพี่น้อง เป็นอำเภออำเภอหนึ่งที่ ขึ้นกับจังหวัดมหาสารคาม มาฮอดบรบือแล้วสามารถไป ไสก็ได้นะครับเลี้ยวซ้ายไป พุ่นละ สารคาม ยี่สิบโลยี่สิบกว่าโล ตรงไปกับไปว่าปีปทุม เลี้ยวขวาก็พุ่นน่ะ ไปพยัคฆภูมิก็ได้ ไป หน้าดูนก็ได้ไปย่างศรีสุราษฎร์ก็ได้ ไปโคราชยังได้เลยพี่น้อง ไปสตึก บุรีรัมย์ยังได้เลย นะครับ เพื่อสิ เลี้ยวซ้ายย้อน เลี้ยวซ้ายทะแยงนิดนึงกับพูดแล้วสอดออก โกสุมนะครับเส้นที่ใกล้เอาสิไปโกสุม ออกจากบรบือนี่นะครับ เลี้ยวซ้ายบ้านโคกรามเนี่ย บ้านโคกกลางนี่โคกกลางไปโคกราม ใกล้ นะครับ อ่ะฮอดโต อำเภอบรบือแล้วนะครับ เห็นไฟแดง แดงพลาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ